สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำมันม่วงม้วนมะพร้าวอ่อน ทำแบบง่ายๆ จะได้ขนมแบบหอมอร่อยเหนียวนุ่มเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของมันม่วงหั่นชิ้นค่ะ โดยเอามันม่วงหั่นชิ้นใส่ลังถึงไว้ และจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ และจะมาเตรียมในส่วนของน้ำมะพร้าว น้ำกะทิ เนื้อมะพร้าวอ่อน เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว งาขาว แป้งข้าวเจ้า และแป้งมันสำปะหลังค่ะ มันม่วงที่นึ่งไว้ครบเวลาก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาลงจากเตาใส่อ่างผสมไว้ และจะบดๆให้ละเอียดเลย พอได้ละเอียดดีแล้วจะใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว คนผสมให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง และน้ำมะพร้าวใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลย พอแป้งละลายดีไม่มีขาวๆแล้ว จะใส่น้ำมะพร้าวที่เหลือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ คนผสมให้เข้ากันเลย พอแป้งละลายดีเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่ลงไป ตามด้วยงาขาว คนผสมให้เข้ากันก็ใช้ได้เลยค่ะ และจะตั้งกระทะด้วยไฟอ่อน ทาน้ำมันพืชให้ทั่วกระทะสักหน่อย และตักขนมมาวางเลย ขนาดเล็กใหญ่ได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ได้แล้วจะปิดฝาทิ้งไว้สักหน่อยค่ะ ลองเปิดเช็คดูได้นะคะ ถ้าสีขนมด้านล่างออกน้ำตาล ก็พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ และปิดฝาทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งค่ะ พอขนมด้านล่างแห้งๆแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ จับม้วนให้เป็นแท่งๆเลย ได้แบบนี้ เอาวางพักไว้บนตะแกรงก่อนนะคะ หรือจะทำเป็นแผ่นใหญ่เลยก็ได้ค่ะ ใส่ให้เต็มกระทะเลย ได้แล้วจับม้วนเหมือนกันได้เลยนะคะ ได้หน้าตาประมาณนี้ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ จะได้ขนมแบบหอมๆ นุ่มหนึบอร่อยๆเลย อืม น่ากิน ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย